สวัสดีครับ นักเรียนที่รักทุกคน หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ หยุดไป ยาวนานมากช่วงปีใหม่นะครับ เป็นไงบ้างไปเที่ยวไหนกันเอ่ย <laughs> ของจาไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวนะครับ มีความสุขมาก โอเคนะเข้าเรื่องนะครับ ฟิสิกส์ของเราเนี่ยที่ในบทนี้ม.6 นะครับที่เรียนไปเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เรื่องก็คือ 1. ไฟฟ้าแม่เหล็ก นะจบไปแล้วนะครับ สอบกลางภาคเรียบร้อย เรื่องที่ 2 ก็คือฟิสิกส์อะตอม สุดท้ายคือฟิสิกส์นิวเคลียร์ นะฮะเราจะเหลืออีก 2 บทนะครับที่เหลืออยู่ก็คือฟิสิกส์อะตอมกับนิวเคลียร์ นะสองอันนี้ไม่ยากนะครับไม่ยาก ที่ไม่ยากเนื่องจากว่านักเรียนจะมีความรู้พื้นฐานจากวิชาเคมีนะอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะเรื่องเนี่ยมันตรงกันนะครับตรงกันแต่ฟิสิกส์เนี่ยจะเพิ่มในรายละเอียดของการคำนวณนะครับเข้าไปเล็กน้อยนะฮะไม่มากนะครับเล็กน้อยนะ โอเค ในฟิสิกส์อะตอมนะครับของเรา เราจะพูดจบเนี่ยประมาณสักเต็มที่นะครับอาจารย์ให้ 2 สัปดาห์ นะ2สัปดาห์เนี่ยคือจะจบฟิสิกส์อะตอมแล้ว เนื้อเรื่องของมันเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเล่าซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นประวัติที่มาที่ไปว่าใครคิด ได้ยังไงนะครับ แล้วมีการต่อองค์ความรู้ต่อยอดเนี่ยไปอย่างไรสุดท้ายแล้วณตอนเนี้ยเรา เกิดอะไรขึ้นนะครับกับเรื่องของฟิสิกส์อะตอมนะฮะเราได้ความรู้ถึงขนาดไหนนะครับในปัจจุบันนั่นคือภาพรวมๆนะครับของฟิสิกส์อะตอม ส่วนฟิสิกส์นิวเคลียร์นะครับก็คือจะพูดไปที่ไปเปิดข้อสอบดูนะครับ มันจะเน้นไปที่เรื่องของ สัญลักษณ์นิวเคลียร์นะสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับว่าเมื่อเอาตัวนี้มาใส่แล้วที่เหลือเนี่ยมันจะแปลงร่างนะครับ หรือว่า ปฏิกิริยาฟิชชันเนี่ยเมื่อมันสุดท้ายเนี่ยมันจะได้อะไรเกิดขึ้นมานะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของ half life นะครับก็คือครึ่งชีวิต อันนี้คือที่ออกข้อสอบเยอะๆนะครับ ก็จะพูดอยู่ใน scope ตรงนั้นนะส่วนเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอะตอมแต่ว่าคืออาจจะลดหลั่นลงไปนะครับ อาจจะพูดแตะๆแต่ว่าไม่ลงไปลึกนะพวก black body อะไรพวกนี้จะไม่พูดถึงนะครับ โอเค เข้าเรื่องนะครับฟิสิกส์อะตอมของเรา ประวัติตอนเริ่มต้นของอะตอมเนี่ยนักเรียนลองอ่านชื่อนะครับ คนแรกก็คืออ่านว่าอะไรเอ่ยลูซิฟุสนะคนที่สองคือดิโมคริตุสนะครับ สังเกตชื่อเนี่ยนักเรียนลองเดานะครับว่า เป็นชาวอะไร ชาวอะไรนะครับ ลงท้ายด้วยปราปกุสนะครับ อุดๆเนี่ย <laughs> มันก็คือเป็นชาวกรีกโอเคนะครับสมัยโบราณนะเป็นชาวกรีกนะครับ คนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของอะตอมเนี่ยคนแรกเลยก็คือลูซิฟุสนะครับไล่มาเลยนะเขาก็ไปมองว่าเอ๊ะวัตถุเนี่ยมันน่าสนใจก็คือว่ามีวัตถุอยู่อันนึงเนี่ยแล้วมันเกิดการแตกนะครับ แตกหักลงไปเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อมันแตกเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเขาสนใจว่าถ้ามันแบ่งได้เล็กสุดเนี่ยมันคืออะไรนะ สมัยนั้นอาจจะเป็นฝุ่นนะครับสักจุดหนึ่งนะสักก้อนหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าไอ้ตัวนี้ว่าอะตอมนะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของอะตอม นะเป็นความรู้สมัยโบราณมากเลยนะครับ ของอะตอมเนี่ยเริ่มต้นก็คือเริ่มมาจากคนนี้นะถัดจากนั้นนะครับ คนที่มาต่อยอดองค์ความรู้ก็คือดิโมคริตุสนะมีความเห็นเนี่ยตรงกับลูซิฟุสนะครับก็คือแบ่งได้สุดคืออะตอมเนี่ยเหมือนกัน นะแต่เพิ่มนิยามก็คือว่าไม่สูญหายหรือเกิดใหม่นะครับอันนี้จะตรงกับ ทางด้านฟิสิกส์ของเราก็คือการอนุรักษ์พลังงานนะ conservative นะครับ of energy นะก็คืออนุรักษ์พลังงาน ไม่สูญหายเกิดใหม่โอเคอันที่1นะครับอันที่2ก็คือ โครงสร้างนะครับเรียงตัวต่างกันเนี่ยเขาก็สนใจว่าเอ๊ะ มันเป็นก้อนหินก้อน A ก้อน B นะครับหรือว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นต้นไม้เป็นน้ำเนี่ยมันต่างกันเพราะอะไรนะครับก็คือเขาก็สมมติว่า มีความคิดว่านะครับการเรียงตัวของบางอย่างนะครับต่างกันจึงทำให้สสารเนี่ยมีความแตกต่างกันนะนั่นคือข้อที่2นะครับข้อที่3ก็คือระหว่างอะตอมเนี่ยเป็นที่ว่างหมายถึงว่าเมื่อเขาแบ่งนะครับเล็กๆออกไปเนี่ยปึ๊บมีอะตอมอยู่ x y นะครับแบบนี้ที่ว่างระหว่างกันเนี่ยสามารถจะเคลื่อนที่ไปมาได้อันนี้คือสมมติฐานนะครับของสองคนแรกนะ ลูซิฟุสกับดิโมคริตุสนะครับสองคนนี้ก็มีความเห็นว่าสามารถแบ่งได้เป็นอะตอมนะ ส่วนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งมีความเห็นแตกต่างออกไปนะครับก็คือ เอมเพโดคลิส นะ เอมเพโดคลิสนะครับบอกว่าประกอบด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ นะดินน้ำลมไฟนะครับอย่างเช่นคนเรานะครับหนึ่งคนเนี่ย ก็จะมีนะครับส่วนประกอบก็คือดิน ดินคืออะไรเอ่ย ขี้ไคลหรือเปล่า <laughs> ผิวหนังนะครับเนื้ออะไรของเราเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของดินนะครับส่วนน้ำก็คือเลือดนะในร่างกายของคนนะครับคนเนี้ยก็คือเลือด ส่วนลมก็คืออะไรครับตรงนี้ตึ๊ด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  ลมหายใจนะครับอาจจะเป็นบางอย่างนะครับตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่นะลมหายใจนะครับส่วนไฟก็คือเป็นการเผาไหม้ในอุณหภูมิเราเนี่ยมีความอบอุ่นนะครับในร่างกายของคนเราก็คือจะมีความอบอุ่นอยู่นะฮะ เขาก็บอกว่าประกอบด้วยดินน้ำลมไฟนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะครับเช่นเดียวกับคนนี้ อริสโตเติลนะครับ โอ้คนนี้ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็น พระเจ้าเลยนะฮะในสมัยกรีกโบราณนะครับเก่งมาก คณิตศาสตร์ก็เก่งนะนักปรัชญานัก เศรษฐศาสตร์ศาสนานะครับเก่งทุกอย่างเลยคนคนนี้เขาก็บอกว่าไม่มีอะตอมนะครับมีแต่ดินน้ำลมไฟ แล้วก็ไม่มีที่ว่างอะไรเลยนะครับทุกอย่างประกอบด้วยดินน้ำลมไฟดังนั้นนะครับในสมัยกรีกโบราณเนี่ยเขาจึงแบ่งนะครับความรู้เนี่ยเป็น2กลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มหนึ่งบอกว่ามีอะตอมอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่มีนะครับมีเฉพาะดินน้ำลมไฟ ซึ่งในความเห็นของคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเชื่อนะครับสัดส่วนใหญ่นะจากที่ลองค้นๆดูนะครับก็จะเชื่อในแนวคิดของดินน้ำลมไฟเนี่ยซะมากกว่าที่จะมีอะตอมนะครับ ในสมัยก่อนนะ จึงมีเหตุผลนะครับว่าเขาก็จะมีนะครับประเภทของหนังจีนโบราณกำลังภายในนะครับก็คือมาจากตรงเนี้ยจะมีธาตุดินธาตุอะไรนะครับเคยนั่นเลยเคยดูใช่ไหมฮะธาตุไฟเข้าแทรกรวบรวมพลังลมปราณนะครับ ดาบมังกรหยกนี่อาจารย์ชอบมากเลยฮะเตียบอกกี้ <laughs> โอเค นอกเรื่องนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีเป็นวิดีโอนะครับอาจารย์ไป search จากในวิดีโอให้ดูว่าเอ๊ะมันมีบางคนนะครับที่สามารถจะรวบรวมพลังงานบางอย่างในตัวเนี่ย ซึ่งคนธรรมดาทำไม่ได้ แต่ว่าคนคนนี้สามารถทำได้นั้นเดี๋ยวจะมาประกอบนะครับ ให้พวกเราดูกันนะต่อไปนะครับ โอเค ถัดจากตรงนี้นะอันนี้ก็คือเป็นยุคแรกนะครับ สมัยกรีกโบราณ จากนั้นมาที่ดูยุคกลางบ้างนะครับ ยุคกลางก็คือช่วงศตวรรษ คำว่าศตวรรษนี้กี่ปีครับ ศตวรรษก็คือ100ปีนะถ้าเป็นทศนะครับ ทศก็คือเท่ากับ10นะหรือว่าทศกัณฐ์ก็คือ10หน้า ศตวรรษก็คือ100ปี ปัจจุบันนี้ก็คือศตวรรษที่เท่าไหร่เอ่ย21โอเคครับ ศตวรรษที่21นะนึกถึงโดเรมอนขึ้นมาทันที ชอบมากเลย โอเคนะครับ ต่อนะ คนที่สนใจนะครับ ต่อยอดองค์ความรู้จากสมัยกรีกโบราณก็คือนะจริงๆมันมีหลายคนนะครับ มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่าน แต่ว่าเราจะยกตัวอย่างที่เขาสนับสนุนนะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับอะตอมจริงๆเนี่ยก็คือ1เทอริเชอรี่ นะคนนี้จะทำเกี่ยวกับเครื่องสูบอากาศนะครับ ก็ยืนยันว่าที่ว่างเนี่ยมีจริง เพราะเขาทำเป็นลักษณะของกระบอกสูบแล้วก็ดูนะครับ ว่าที่ว่างเนี่ย มันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับ สามารถจะทำให้เกิดที่ว่างจริงๆได้ในเนี้ยสูบอากาศออกไปนะครับ คนที่1คนที่2ก็คือกาลิเลโอ เด่นมากก็คือการปล่อยวัตถุ2ก้อนนะ A ก้อน B นะครับ ที่มีขนาดต่างกันแล้วตกถึงพื้นพร้อมกัน ในแนวเส้นตรงนะ นิวตันเช่นกันนะครับค้นพบกฎนิวตันอยู่3ข้อ นะ1 2 3นะครับ ข้อที่2ก็คือซิกมา F เท่า ma นะในข้อสอบของอาจารย์ก็คือ <laughs> นักเรียนจะ ถ้าเรียนวิทย์อาจารย์นี่จะรู้นะครับมาม่านี่คืออะไรนะฮะ <laughs> โอเคข้ามไปนะครับ วันนี้ก็บอกว่าค้นพบกับกฎการเคลื่อนที่ นะ จากนั้นนะครับสุดท้ายโรเบิร์ตบอย ทดลองเกี่ยวกับเรื่องของแก๊สนะครับ P คือ pressure แปรผกผันกับตัว volume นะครับก็คือปริมาตร กระบอกฉีดยาอุดปากหลอดนะครับ จากนั้นกดลงไปเนี่ยจะเห็นว่ามีความดันสูงขึ้น ในขณะเดียวกันก็คือปริมาตรจะลดลงนะยืนยันว่าอะตอมมีจริงๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยในช่วงแรกนะทีนี้ก็มาดูนะครับเป็นลักษณะของความรู้เมื่อประมาณตอนนี้21 สมมติว่าเจอในที่19นะครับลบไปก็คือเท่ากับ 200-300 ปีที่แล้วนะประมาณนะครับประมาณ 200-300 ปีที่แล้วเขาก็จะมีการคิดนะครับค่าของความเร็วเมื่ออนุภาพอยู่ในสนามนะครับไฟฟ้าค่าหนึ่งนะตรงนี้ทำไมถึงพูดขึ้นมานะครับก็คือมามีผลกับ ฟิสิกส์สมัยใหม่นะอันนี้เป็นแนวคิดนะครับตั้งต้นแรกสุดเกี่ยวกับเรื่องของอนุภาพเล็กๆเจ้าตัวนี้นะก็คือเป็นประจุบวกนะครับสมมติขึ้นมานะที่เนี่ยเคลื่อนจากจุด A ไปจุด B นะครับแล้วเขาสามารถจะคำนวณหาค่าของความเร็วได้นะครับจากเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน ได้ยังไงนะครับ ก็ลองมาดูที่สมการนี้ delta EK นะครับ kinetic energy จะเท่ากับ delta EP นะครับ หมายถึงว่ามีการเปลี่ยนรูปจากพลังงาน 2 อย่างก็คือพลังงานจลน์ไปเป็นพลังงานศักย์พลังงานศักย์ไปเป็นพลังงานจลน์นะครับ กลับไปกลับมาได้นะดูจากรูปภาพนะครับ ถ้าเราสนใจที่จุด A เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น A เนี่ยมีความเร็วเริ่มต้นก็คือเท่ากับ0นะเราจะได้นะครับว่าพลังงานจลน์ในตอนเริ่มต้นเนี่ยจุด A เนี่ยมีค่าเท่ากับ0เราจึงเหลือเป็นนะครับตัวพลังงานจลน์ที่จุด B จะเท่ากับพลังงานศักย์นะครับของภาพรวมทั้งหมด เราก็ได้ว่าเมื่อย้ายข้างนะครับ ตัวนี้ก็คือค่าของความเร็วณจุด B เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ square root นะครับของ 2q delta v ส่วน m นะครับช่างมัน อันนี้เป็นแนวคิดว่าเมื่อ 2-300 ปีก่อนเนี่ยก็คือได้เจ้าตัวนี้ออกมานะได้ออกมานะครับ เอามาต่อยอดกับสมัยใหม่มากสมัยใหม่ได้นะครับลิ้นพันกันแล้วโอเค การคำนวณนะครับง่ายๆ เบื้องต้นในข้อที่1เนี่ยไม่มีอะไรนะครับ อันนี้จะซ้ำกับเรื่องของ electrostatic ที่พูดไปนะครับในบทที่ 1 เทอมที่แล้วนะกอไก่ ก็คือหาค่าของแรงนะครับ เราก็ได้ว่าบอกค่าของ electric field มาให้นะค่าของ E นะครับกอไก่เนี่ยจะคิดจาก F เท่ากับ Q E เป็นนิยามของสนามไฟฟ้าจะเท่ากับอัตราส่วนระหว่างแรงต่อด้วยประจุ เราก็แทนค่าได้เลยนะครับในข้อนี้ Q ก็คือ5คูณ10กำลังลบ9คูณกับ E ก็คือ 10กำลัง4นะครับคำนวณออกมาก็คือเป็น5คูณ10กำลังลบ5หน่วยก็คือนิวตันทิศทางไปค่า1นะครับช่างมันนะไม่ได้สนใจมากนะครับ เรื่องของเวกเตอร์ตัวนี้ ทีนี้ขอไข่นะครับ ความเร่ง acceleration นะครับ จะคิดจากตัว sigma F เท่ากับ ma ma นะครับตัวนี้ โอเค ต่อนะครับ F รู้แล้ว M รู้แล้วนะครับ หาค่า A A ก็คือ F ส่วนด้วย M F ของเราก็คือจากข้อกอไก่นะครับ5คูณ10กำลังลบ5ส่วนด้วย A ก็คืออ่ะโทษนะส่วนด้วย M นะครับ ก็คือ4คูณ10กำลังลบ6ออกมาคิดนะครับ ตัดตัด4 1 4ใส่จุดเติม0นะครับ4 2 8 4 5 20 โอเค 1.25คูณ10กำลัง 1 หรือได้ว่า A นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 12.5 เมตร per sec square จบนะครับในเรื่องของการคำนวณเบื้องต้นง่ายๆ ถัดจากนั้นก็จะเจาะลงไปนะครับ ในยุคก่อนเนี่ยก็คือจะบอกว่ามีเฉพาะอะตอมนะครับอย่างเดียวนะแบ่งแยกอีกไม่ได้แล้ว แต่ว่าคนที่ต่อยอดองค์ความรู้นะครับว่ามันน่าจะแบ่งได้อีกนะครับ ตัวอะตอมเนี่ยนะควรจะแบ่งได้อีกนะครับ ก็คือคนแรกนะครับไกเลอร์ไกเลอร์ตัวนี้นักเรียนดูในเอกสารประกอบนะครับที่อัปโหลดไว้ใน Facebook นะครับในกลุ่มของอาจารย์ฟิสิกส์อาจารย์หว่องนะทำไว้แล้วนะครับ ก็คือเป็น PowerPoint ลองไปดูแล้วกันนะครับ มันมีภาพที่สวยงามกว่านี้ อันนี้วาดแบบสรุปนะ ไกเลอร์เนี่ยทำเครื่องสูบอากาศ สูบสูญญากาศขึ้นมานะครับ ก็คือดึงอากาศออกไป ด้านนอก จากนั้นก็คือเพิ่ม High Voltage นะจากรูปภาพนะครับ ด้านนี้คือลบ ด้านนี้คือบวก เพิ่ม High Voltage เข้าไปเนี่ย ผลปรากฏว่านะครับเขาค้นพบว่ามีสารเรืองแสง นะเรืองแสงสีเขียวๆขึ้นมานะครับ คืออะไร เดี๋ยวตรงนี้จะมีเป็นวิดีโอให้ดูนะครับของจริงๆนะเกิดขึ้นมาแล้วก็คิดต่อไม่ได้นะครับ แป๊กอยู่แค่เนี้ย เอ๊ะมันคืออะไรนะครับ ก็ไม่รู้พยายามศึกษาว่ามันคืออะไรก็ไม่สามารถจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับ คนที่สานต่อความคิดนะครับ ประมาณ 20 ปีต่อมา ก็แก่ไปแล้วนะครับ คนนี้มาต่อยอดนะวิลเลียมคุก มาต่อยอดองค์ความรู้นะครับ สานต่อความคิดนะโดยการที่ จริงๆแล้ว มันอาจจะมีหลายรูปแบบนะครับของหลอดนะครับไอ้เจ้า Crookes tube นะครับตัวเนี้ย แต่ณที่นี้ดั้งเดิมเนี่ยก็คือเขาทำการดัดนะครับ เจ้าการ กระเปาะแก้วนะครับ โดยการเผาก็คือเป่าไฟนะครับ ให้ร้อนแล้วก็ดัดคือต้องจ้างช่างนะครับมาทำ นะหรือเขาทำเองก็ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ แต่ว่าเนื้อหาของมันก็คือ เขาค้นพบว่ารังสีในเจ้า การเรืองแสงสีเขียวเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ ตรงข้ามกับขั้วไฟฟ้า ลบ นะตรงข้ามกับขั้วไฟฟ้าลบครับขั้วบวกเนี่ยก็คือไม่มีผลอะไรนะครับเขาก็เลยสรุปว่าไอ้รังสีเนี่ยมันเกิดจากขั้วลบ ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือแคโทดนะครับเขาเลยตั้งชื่อว่า cathode ray นะ ในส่วนของวิลเลียมคุกนะครับก็คือค้นพบเป็นรังสีแคโทดขึ้นมานะเหตุผลก็คือเกิดจากขั้วลบนะครับขั้วบวกไม่ใช่ เกิดจากขั้วลบ แล้วเดินทางไปเส้นตรง อันนี้ก็คือของวิลเลียมคุกนะครับต่อยอดองค์ความรู้มาเรื่อยๆก็เลยสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ค้างอยู่แค่เนี้ยก็ไม่รู้นะครับคืออะไร คนที่มาต่อยอดอีกก็คือทอมสันนะโทมัสทอมสันนะครับ ก็คือพิสูจน์ได้ว่า cathode ray เนี่ยเป็นลำอนุภาคนะครับที่มีประจุบวก แล้วก็สามารถจะวัดค่าของประจุต่อมวลนะครับ Q ต่อ M ได้ ด้วยหลักการนะครับ ดังนี้ นะก็คือเขาจะเพิ่มนะครับกากบาทนี้ก็คือสนามแม่เหล็ก นะ magnetic field นะครับเข้าไป แล้วก็ทำการอยู่นะครับระหว่างค่าของสนามไฟฟ้า จากนั้นทำการปรับนะครับให้ลำของไอ้เจ้า cathode ray เนี่ยวิ่งให้มันได้ตรงที่สุดนะให้มันได้ตรงที่สุดนะครับเขาเลยได้ความคิดว่า เอ๊ะถ้ามันเป็นเส้นตรง แสดงว่านะครับแสดงว่า ค่าของดูนะฮะ อันนี้จะข้ามช็อตมานิดนึงนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็คือมีเฉพาะสนามแม่เหล็ก นะเริ่มต้นมีสนามแม่เหล็กนะครับ ตัดสนามไฟฟ้าเนี่ยทิ้งไปก่อนเนี่ยเขาก็พิสูจน์นะครับได้ว่า FB เนี่ยจะเท่ากับตัว FC FC ก็คือ แฟนคลับ ไม่ใช่นะ FC ก็คือแรงสู่ศูนย์กลางนะครับสองตัวเนี้ยเป็นค่าเดียวกันนะปล่อยแล้วมันคือมันจะเคลื่อนที่โค้งนะครับ โค้ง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 ไปเรื่อยๆ ถ้าอันนี้เป็นประจุลบ นะ cathode ray นะครับ ถามว่าจะโค้งขึ้นหรือโค้งลง ตอบได้ไหม เรียนไปแล้วนะครับ ก็คือจะวิ่งโค้ง ลงมาข้างล่างนะครับ ก็คือเส้นจะวิ่งโค้งลงมาข้างล่าง เขาก็พิสูจน์นะครับได้ว่า Q VB sin คือ 90 นะครับ ก็คือเท่ากับ 1 เท่ากับ mv square ส่วนด้วย r จัดรูปสมการให้เป็นประจุต่อมวลนะครับ ได้เป็นค่า v ส่วนด้วย b คูณกับ r r คือรัศมีของวงโคจรนะฮะอันนี้ก็คือติดเอาไว้นะครับ จากนั้นต้องการคิดหาค่าของ Q ต่อ m นะ Q ต่อ m นะครับ เขาก็ไม่ทราบนะครับว่าความเร็วเนี่ยคือเท่าไหร่นะก็เลยจัดรูปนะครับให้มันวิ่งเป็นเส้นตรงซะเพื่อจะหาค่าของความเร็วณที่นี้นะครับ ก็ได้เป็นช็อตนี้ออกมา อันนี้ช็อตที่ 2 ช็อตที่ 1 ก็คือ FB เท่ากับ FC นะครับ ให้เป็นเส้นโค้งเราได้เป็น Q ต่อ M จากนั้นช็อตที่ 2 ก็คือหาค่าของ V ออกมานะครับ จากสมการ FB เท่ากับ FE ก็คือจัดให้มีสนามไฟฟ้าเข้าไปนะครับ เกี่ยวข้องแล้วก็ดึง แสดงว่าด้านบนนี้เป็นขั้วไฟฟ้าประเภทบวกหรือลบ ต้องเป็นบวกนะครับ ข้างล่างคือต้องเป็นลบเพื่อจะได้ดึงเจ้าลำเนี่ยให้มันขึ้นไป จัดให้มันเป็นเส้นตรงนะครับ ได้สมการก็คือตัว Q V B นะครับไซน์90 ไม่ต้องเขียน เท่ากับ F ก็คือ Q E นะตัดตัว Q ตัด Q ทิ้งไปนะครับ ได้สมการคือ V จะเท่ากับ E ส่วนด้วย Q นะ ได้สองสมการแล้วนะครับทำยังไงต่อ ก็นี่เลยนะครับ จัดเลย จากสองสมการเนี่ยเขาก็เอาค่าเนี่ยต่างๆนะครับ เพราะว่า e เนี่ยเรารู้นะ e เรารู้นะครับ เข้าไปแทนเนี่ยปุ๊บจะได้เป็นค่าประจุต่อมวลออกมา เท่ากับ 1.76 คูณ 10กำลัง 11 ค่านี้ควรจะต้องรู้นะครับ เป็นค่าประจุต่อมวลของทอมสันนะการทดลองของทอมสันนะครับ คิดได้เท่านี้ เขาจะเปลี่ยนโลหะนะครับ ไปกี่ชนิดก็แล้วแต่เนี่ย มันก็มีค่าคงตัวนะครับ อยู่ประมาณเนี่ยจากการทดลองนะ ก็เลยสรุปว่านะรังสีนี้คือที่เขาบอกนะครับก็คือเป็นแคโทดรังสีแคโทดเนี่ยให้ชื่อนะครับว่ามันคืออิเล็กตรอนนี่นะครับมาแล้วครับเป็นที่มาของอิเล็กตรอนนะอนุภาครังสีแคโทดนี่ก็คือให้ชื่อว่าเป็นอิเล็กตรอน มาจากทอมสันนะครับ เป็นคนตั้งชื่อให้ สรุปว่าในช่วงของทอมสันนะครับไล่มาเนี่ยตั้งแต่ไกเลอร์นะไกเลอร์นะครับวิลเลียมคุกเนี่ยเขาก็มาถึงทอมสันนะครับสรุปได้ว่าอะตอมเนี่ยสามารถแบ่งได้อีกนะไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะอะตอมอย่างเดียวนะครับ แบ่งได้อีกก็คือเป็นอิเล็กตรอนนะเป็นส่วนประกอบของอะตอมเช่นกันนะครับอันนี้คือเป็นทฤษฎีเริ่มต้นนะในช่วงแรกก็คือพูดทฤษฎีก่อนนะครับ ใน part ต่อไปเนี่ยจะพูดถึงการคำนวณนะฮะโอเค นั้นเดี๋ยวก็พักนะครับในช่วงแรกนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยต่อนะครับในเรื่องของการคำนวณอีกช็อตหนึ่งโอเค ก็ทบทวนด้วยนะครับ จะได้จบได้อย่างรวดเร็วนะฮะในห้องในพูดถึงว่าจบอย่างรวดเร็วนะครับ ในห้องเรียนของเราจะได้พูดได้ไวขึ้นนะโอเค